สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะฮะอ้าวมานะครับ ในสัปดาห์นี้นี่มีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ทีมขวัญใจคนไทยก็ดูดีกันซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเพเทียสก็กลับมาแล้วกรีนเบย์ก็กลับมาที่สำคัญเนี่ยนะครับ ก็มีหลายๆเกมที่แต้มมันเยอะด้วยนะครับ แต้มมันค่อนข้างเยอะด้วยก็แบบระดับทีมหนึ่งทำได้สามสิบแต้มสี่สิบแต้มก็มีทีมหนึ่งเอ่อหนึ่งเกมรวมกันเป็นหกสิบหรือว่าเจ็ดสิบแต้มซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเยอะมากนะฮะก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับดูว่าผิดคาดหรือเปล่าดูว่าถูกใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราให้ พี่เมธนะฮะให้นาสุเมธของทุกๆคนเนี่ยมาช่วยกันตอบนะครับเอาละพี่เมธอยู่แล้วนะฮะพี่เมธมายังมาแล้วโบกมือหย่อยๆอยู่แล้วนะฮะ
อะ สวัสดีครับ
พี่เมธครับ
<chuckles> ครับ
อยู่กับเรานะครับพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาตินะครับกับผมน้องตั้มนะฮะเข้าเข้ามาพูดคุยกันพี่เมธเป็นยังไงบ้างตอนนี้ สบายๆเนาะอยู่บ้าน
สบายครับ อากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนนะ มีฝนด้วยแถวบ้านผมอะ
พี่สุเมธครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนตัวเป็นยังไงบ้างครับพี่กับ เอ็น เอฟ แอล สัปดาห์ที่สองครับ
ต้องบอกว่า เอ็น เอฟ แอล ในฤดูกาลนี้เนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่ สอง เกมสนุกกันเกือบจะทุกคู่เลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่เป็นเกม Night อะ ไม่ว่าจะเป็น Thursday Night ไม่ว่าจะเป็น Monday Night Sunday Night ถือว่าเป็นเกมดี อย่างเนี้ย อย่างยกตัวอย่าง
ครับ
เกมที่ Packers เจอกับ Lions เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเหมือนกัน
ครับอืมนะก็คือผลการแข่งขันของทุกคู่ทุกเกมเนี่ยเราก็คงทราบกันแล้วนะครับคือส่วนตัวผมผมก็จะไปติดใจกับเหมือนกับว่าแบบเออมันอย่างผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีทีมรักอะไรผมก็แบบรู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีนะในปีนี้เนี่ยอย่างแรกคู่มันสูสีอย่างที่สองแต้มมันเยอะดีอย่างแม้แต่เกมที่พี่สุเมธกับพี่ต้นอภกรบรรยายตั้งแต่เช้าวันศุกร์ใช่ไหมฮะไจแอนท์กับวอชิงตันก็โอ้โหเม็ดเดียวอ่ะ
ใช่ ครับ ใช่ คู่นั้นนี่ต้องบอกว่า drama เยอะมากนะ ในช่วงประมาณ
ครับ
สองสาม นาทีสุดท้ายเนี่ย พลิกไปพลิกมา โอ้โฮ อย่างกับขนมปังปิ้งอะ พลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมา
อือหือฮะ
เกมสนุกมาก
แม่ถ้าเป็นผมนี่อาจจะบอกว่าอย่างกับหมูสะเต๊ะ
อ๋อ <laughs>
<laughs>
อย่า
<laughs> อันนี้ขนมปังปิ้ง
เล่นนิ้ว
นะครับแล้วก็มีเกมที่แบบแต้มรวมกันเยอะๆนี่เราพูดถึงคู่อื่นก่อนนะที่เราจะยังไม่เราเราจะยังไม่
ออก
recap นะครับอย่างบราวน์กับเท็กซันก็เยอะ
ครับ
สามสิบเอ็ด
ใช่
ยี่สิบเอ็ด ตั้ง ห้าสิบสอง แต้มนะครับ แล้วก็สูสีแทบทั้งนั้นเลยอย่างโคสกับแรมส์ก็สูสีนะครับแล้วผมติดใจอยู่คู่หนึ่งที่แต้มมันเยอะมากๆเนี่ยอย่างอะไรนะคาร์ดินัลส์ สามสิบสี่
กับไวกิ้ง
กับไวกิ้ง สามสิบสาม เม็ดเดียวอีกเหมือนกันพี่สุเมธ
ก็อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วอ่ะบอกว่า ปีปีเนี้ยฟอร์มของไคเลอร์เมอรี่เนี่ย ดูไปดูมาเนี่ยทำให้นึกโอ้โหเหมือนกันเพราะว่าลักษณะลีลาการเล่นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการสะบัดบอลการขว้างบอลดูพลิ้วดูมีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ ส่วนคู่ที่ขาดที่สุดนะฮะผมว่าคงไม่มีเกมไหนจะขาดกว่านี้แล้วแหละ
ครับ
สามสิบห้าศูนย์ ครับมันยังเกิดขึ้นใน เอ็น เอฟ แอล ปัจจุบันได้นะครับ ทางด้านของเอ่อ Bills เอาชนะ Dolphins ไปนะครับ
ดอลฟินมีปัญหา quarterback ตัวจริงเจ็บนะครับ <clears throat> ก็คือทัวเจ็บก็เลยทำให้
อืม ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันมัน ทีมบุกเนี่ยรวนแล้วก็เละอย่างที่เห็น
เขาบอกว่าปีนี้ Bills มีสิทธิ์ไปถึงชิงแชมป์สาย เอ เอฟ ซี ไหมครับ
เอาเป็นว่าผมว่ามีโอกาสสูงนะคืออย่างน้อยๆอันดับแรกเลยเนี่ย
อืม
บิลส์น่าจะเป็นแชมป์กลุ่ม ของทาง
ครับ
เอ เอฟ ซี ตะวันออกน่าจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม แล้วพอได้เป็นแชมป์กลุ่มแล้วเนี่ยถามว่าจุดที่จะไปได้ถึงการที่จะเป็นชิงแชมป์สายได้หรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้ดูปัจจัยอื่นเช่นถ้าตัวสำคัญสำคัญเจ็บเนี่ยมันอาจจะสะดุดได้อย่าลืมนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเริ่มต้นแล้วนะครับที่
ครับ ครับ
เอ็น เอฟ แอล จะมีทั้งหมดในฤดูกาลปกติ สิบเจ็ด เกมการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเกมเนี่ยมันสำคัญมากมันจำเป็นจะต้อง
อืม ครับ
ให้มีผู้เล่นที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยสามารถที่จะอยู่ยืนระยะได้ยาวๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะต้องมีผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยที่ดีพอที่จะ rotate ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาตัวจริงลงเยอะๆโอกาสเจ็บในการเล่นเนี่ยจะสูง
ครับ
นี่ขนาดแค่สองสัปดาห์ยังมีเกมที่จะต้องเล่นอีกถึงสิบห้าสัปดาห์ ไม่ใช่สิบห้าสัปดาห์สิต้องบอกว่าอีกสิบห้าเกม
ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าเกมมันยาวขึ้นโอกาสที่เจ็บก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นทีมที่จะไปได้รอบลึกๆเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกอะไรอย่างที่บอกจะต้องมีตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์แล้วก็ตัวบาดเจ็บ
อืม ครับ
ไม่มาก
ว่าแล้วเนี่ยนะครับงั้นเราไปดูกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับกับสามคู่ที่เราเตรียมมา recap กันนะครับซึ่งเริ่มต้นกันนะครับเกาะควันหลงจากที่จบไปเมื่อเช้านะครับนั่นก็คือ
ครับ
Green Bay Packers นะครับที่จะพบกับทางด้านของเมื่อเช้าเจอใครเนี่ยแต่ว่ามันเดีย
ไลออน
นะครับ Detroit Lions นะครับก็คู่นี้เป็นทางด้านของ
ใช่
Packers กลับมาฟื้นนะครับเอาชนะไปได้เรียกว่าสบายไหมอ่ะก็สบายๆเนะเหมือนมารันในช่วงครึ่งหลังนะครับรันในช่วงสอง quarter สุดท้ายแบบแซงหายฟุบเข้าไปไปเลยครับพี่สุเมธครับ
คือต้องบอกว่าครึ่งแรกไลออนสู้ได้ติดจบด้วยการที่นำแพ็คเกอร์อยู่ครับ
อ่า นำอยู่สามใช่ไหม
โดยที่ ใช่คือนำอยู่ด้วย สิบเจ็ดต่อสิบสี่
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ไปมีการพูดคุยมีการจูนมีการปรับครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าไลออนเนี่ยทำแต้มไม่ได้เลย แล้วก็โดนแพ็คเกอร์ภายใต้การนำของ aaron rodgers ซัดตูมซัดตูมจนชนะไปในที่สุด สามสิบห้าต่อสิบเจ็ด
อืม
แล้วก็โรเจอร์เนี่ยกลับมาเป็นโรเจอร์ที่เราคุ้นตา
นะครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยถ้าจำกันได้โรเจอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม หรือว่าผู้เล่น สิบห้า แต้มครับ เป็นช่วงที่มีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าจบด้วยเรตติ้งเนี่ยเพียงแค่ สามสิบหกจุดแปด เท่านั้นเอง แต่พอในสัปดาห์นี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ครับ
เสือเมื่อเข้าสู่ถ้ำปุ๊บเนี่ยก็มีความสยอง
อืม
มีความมั่นใจ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย
นอกบ้านกับในบ้านมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับกรีนเบย์เนี่ย
คือจะว่าไปแล้วเนี่ยโรเจอร์ไม่ใช่ quarterback ที่ไม่มีประสบการณ์ แต่ที่ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า เอ่อ โรเจอร์เนี่ยเวลาไปเล่นที่แถบฟลอริดาผลงานไม่ค่อยดี
อืม
ก็เลยทำให้ออกมาแล้วค่อนข้างแย่
อืม
แต่ว่าพอวันนี้กลับมาที่บ้านท่ามกลางผู้ชมที่แลมโบฟิลด์ โรเจอร์กลับมาเป็นโรเจอร์ที่เราคุ้นตา
อย่างตัวเลขของโรเจอร์เนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าหลาสี่ touchdown นะครับ เพราะว่าทางด้านของโรเจอร์สเนี่ยขว้างไอ้ที่จะเป็นจังหวะขว้างบอลยาวห้าสิบหลา
ครับ
play นั้นเลยพี่
อืม
เป็น play ที่ทำให้ของโรเจอร์สเนี่ยแซงจอห์นเอลเวย์ขึ้นไปครับ
ครับ
อยู่ในลำดับที่
ครับ
สิบ ตลอดกาลของ quarterback ที่ขว้างแล้วระยะมากที่สุดนะครับ
ที่แซงหน้าของของเอเวเนี่ยทำไปทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม หลาครับ
อืมครับ
ครับ
ตอนนี้ต้องมันจะทันไหมอ่ะกับคนข้างบนอ่ะแมตต์ไรอันส์อ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดฟอร์มของโรเจอร์ได้แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งน่าน่าจะพอมีลุ้นนะว่า
ครับ
น่าจะมีลุ้นครับ
นะฮะก็ต้อง
และอีกอย่างที่น่าสนใจคือโรเจอร์เนี่ยเป็น quarterback ที่เวลาเล่นเกมประเด็นแล้วฟอร์มแล้วก็สถิติเขาดีด้วยคือก่อนหน้าเกมวันนี้เขาชนะมาเจ็ดครั้งติดเพราะฉะนั้นวันนี้ชนะด้วยรวมแล้วนี่ตอนนี้เป็นแปดแล้วนะ
ครับ แปดแล้วใช่ไหมครับแปดเกมนะครับ
โรเจอร์ ใช่
ถือว่าอาจจะชอบมั้งเพราะว่ากล้องในทั้งประเทศจับอยู่ที่เดียว <laughs> ไม่ต้องไปแบ่งดูไม่ต้องไปแชร์เวลากับใครเอาพูดถึงอีกหนึ่งแอรอนหน่อยครับพี่เพราะว่าอีกหนึ่งแอรอนก็เป็นตัวเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้เหมือนกันนั่นคือแอรอนโจนส์ครับพี่ถือว่าสุดๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอรอนโจนส์เนี่ยรับไปตั้งสี่
<laughs>
touchdown นะครับอืม
จะว่าไปแล้วแอรอนโจนส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัววิ่งนะที่ที่มีผลงานที่ดีแล้วก็นอกจากวิ่งดีแล้วเนี่ยรับบอลดีด้วยอ๋อพูดถึงรถเอ่อพูดถึงโจนส์แล้วมันมีมีเรื่องที่น่าสนใจนะคือ
ครับ ครับ
ช่วงที่เขาฉลองทัชดาวน์ ปรากฏว่าทำสร้อยคอที่บรรจุกระดูกคุณพ่อเขาอะหายไป
อืม อ่าที่เป็น Rocket ดำๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่ะก็ถือว่าคู่นี้ถ้าเกิดจะชี้จริงๆแล้วในความรู้สึกพี่สุเมธเนี่ยคู่นี้มันเกิดอะไรขึ้นนอกจากว่าการได้กลับมาเล่นในบ้านนอกจากการที่เหมือนกับว่าได้กลับมาคืนถิ่นของ Rodgers แล้วฟอร์มดีขึ้นแบบนี้ Lions ผิดพลาดหรือว่าทางด้าน Packers ดีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี
คือถึงแม้ว่าในในในการเล่นเกมแรกนัดเปิดฤดูกาลของ Rodgers อาจจะดูฟอร์มค่อนข้างจะผิดคาดไปเยอะมากเนี่ยแต่เชื่อว่าหลายๆคนมองว่า
ครับ
พอกลับมาที่ Lambeau Field เนี่ย Rodgers ก็คงจะเป็น Rodgers ถามว่ามีความผิด
อืม
พลาดอะไรไหมในส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นที่ที่เกินความคาดหมายมากนัก จุดสำคัญก็คือการแก้เกมต้องบอกว่าพอพักครึ่งไปแล้วเนี่ยการแก้เกมเนี่ยของทาง
ครับ อืม
Packers เนี่ยแก้เกมได้ดีกว่า แล้วก็ทำให้ทีมรับก็ดีด้วยทีมบุกก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ดีด้วยทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันไปหมดก็เลยทำให้
ครับ อืม ครับ
เราเห็นว่าครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเล่นกันแบบแตกต่างครึ่งแรกอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ครับแล้วก็ดูก็อืมมันก็เป็นฟอร์มที่ลงตัวนะยิ่งคือส่วนหนึ่งเราก็ต้องบอกว่าการที่ปิดคู่แข่งในหนึ่งครึ่งเวลาด้วยเกมศูนย์เนี่ยมันก็มันก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละหนึ่งคือทีมบุกได้อยู่ในสนามเยอะสองมันอยู่ในสนามนานได้เพราะว่าเกมรับมันก็ดีด้วยเล่นงานไลออนซะอยู่หมัดเลยงั้นคู่นี้ก็ก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าคุณสุเมธบอกเอาไว้นะครับกับสุเมธพิกเมื่อสัปดาห์ก่อนบอกว่าเลือกทีเด็ดอยู่ที่วอชิงตันกับ Green Bay Packers นะครับ คู่ที่สองก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับคู่ที่สองที่เราเลือกมา recap กันในวันนี้นะครับพี่สุเมธบอกว่าคู่นี้เนี่ยแหมต้องบอกว่ามีคนตกม้าตายเพราะว่าเป็น เค ซี ครับที่แพ้ให้กับทางด้านของ Baltimore Ravens นะครับ Lamar Jackson สามารถเอาชนะทางด้านของแพทริกมาโฮมส์แล้วก็สาม
เป็นตัววิ่งแบบหลักๆแล้ววิ่งให้ได้ร้อยหลาทุกๆเกมมันไม่ใช่ แต่ในกรณีของบอลติมอร์เนี่ยหลังๆที่เราเห็นว่าเขาทำได้ก็เนื่องจากว่าเขามี
ารถ
quarterback ที่วิ่งเก่งก็คืออย่าง lamar jackson
ครับ
ช่วยทำให้เกมว่าเอาแค่ตัววิ่งคนเดียวมาวิ่งแต่ว่าจะมี
คือ
quarterback
เออ
ช่วยวิ่งด้วย
ครับ เพราะลามาวิ่งทีอย่าง
มันก็เลยทำให้สถิติ ดี
ใช่ไหมคือคือเกมนี้มันก็ล่อไปร้อยหลาแล้วอะแล้วแบบมันไอ้ร้อยหลาของลามามันก็มันก็มันก็เกิดขึ้นอยู่อาจจะไม่ถึงกับติดติดติดกันแต่มันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอะ
ครับ พอพูดถึงลามาเนี่ยผมมีผมมีสถิติเพิ่มให้เขาอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันอ่าอย่างวันเนี้ยเขาวิ่งไปหนึ่งร้อยเจ็ดหลาใช่ไหมครับนี่เป็นครั้งที่เก้าในอาชีพของเขาแล้วครับที่วิ่งเกินร้อยหลาต่อเกม
นะครับ ครับ
ตอนนี้ทำสถิติเท่ากับไมเคิลวิกแล้วนะ
อืม ไมไมเคิลวิกที่เสียหมานะครับ
กัดหมาแข่ง
เสียเสียเสียเพราะหมาโอเคโทษทีพูดถึงตัววิ่งเราไปต่อกันที่คู่นี้เลยครับพี่สุเมธครับ Tennessee Titans นะครับพบกับ Seattle นะครับ อืม
เพราะว่าจบครึ่งแรกเนี่ยปรากฏว่า ซีฮอคโอ้นำห่างนะ เอาเข้าจริงๆเนี่ยจบอะไรขึ้น คำตอบก็คือพระเอกของเกมก็คือ
อืม
เดริกเฮนรี่หรือว่าบ้านเราอาจจะเริ่มคุ้นกับฉายาว่า King Henry ละอาจจะฝืดๆในช่วงต้นแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยแกวิ่งระเบิดระเบ้อมาก
อืม ครับคือผมชอบเขามาสักสองปีแล้วนะครับปีที่แล้วออกผิดหวังหน่อยสองปีที่แล้วตอนที่เขาเข้าเพลย์ออฟอะแล้วเขาดูโดดเด่นนะครับดูกระทุ้งกระทุ้งอยู่นั่นแหละแล้วแบบทีมมันขว้างไม่ค่อยได้ไอ้นี่ก็วิ่งอยู่คนเดียวเลยผมรู้สึกผมเป็นกำลังใจให้เขาแต่พอปีที่แล้วมันตกรอบเร็วไปเลยรู้สึกว่าเอ้ยมัน
ครับ ครับ
ทีมมันไม่ค่อยลงตัวหรือเปล่าแต่ก็ก็ดูดีขึ้นเพราะว่าเขาก็ไปเอาปีกมาใช่ไหมพี่สำหรับปีนี้เนี่ย
ปีเนี้ย
ครับ
ที่ตั้มพูดถึงนะเขาไป
เชื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าการวิ่งอ่ะการวิ่งมันใช้กลุยทางแต่ว่าจะให้เป็นหมัดน็อกเลยไหมมันก็คงไม่ใช่นะครับเหมือนมวยแบบว่ามวยมีแต่หมัดตุยได้ดีทีเดียวนะครับก็ มาทัชดาวน์ไม่มีก็จริงแต่ก็มีระยะค่อนข้างเยอะนะครับสามร้อยสี่สิบเจ็ดหลาขณะที่รัสเซลวิลสันมีสองทัชดาวน์นะครับระยะก็สามร้อยกว่าหลาเหมือนกันครับพี่เมธ เอ้ยดูตัวเลขนี้น่าจะเป็นซีแอตเทิลชนะเนาะทำไมมาออกข้างนี้ล่ะ
ใช่ครับ อาจจะเขาเรียกว่าไม่นึกว่าจะเจอในสัปดาห์ที่สองจากการที่วิ่งเลยหกสิบหลาเห็นเลยว่าไอ้ไอ้ฟอร์มแบบเนี้ยจะทำให้วิลสันจะว่าไปเกมนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่น่าเกลียดน่ากลัวเลยนะ
ครับ
ก็
ครับ
ที่พูดถึงว่าสถิติเขาออกก็ไม่เลวนะฟาดระดับสามร้อยกว่าหลาสองทัชดาวน์
ครับ
เรตติ้งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปดก็ถือว่าเป็นเรตติ้งที่สูง
อืม ครับ
แต่ว่ามันมีจุดที่บอกแหละก็คือพอทีมที่เหมือนกับว่านำอยู่แล้วพอโดนไล่จี้ไล่ตาม
ใช่
มันก็เกิดอาการที่แบบแกว่งๆขึ้นเหมือนกันแล้วพอ
ครับ
ไททันเนี่ยพอทำได้ปุ๊บมันยิ่งยิ่งเล่นยิ่งดีอ่ะยิ่งเล่นได้ใจอ่ะ
อืม
คือในเอ็น
อืม
เอฟ แอล อ่ะเขามีคำพูดอยู่ประโยคว่าพอเล่นดีแล้วเนี่ยจากตัวใหญ่เนี่ยจะใหญ่ยิ่งขึ้น
อ่า
มันจะยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ขึ้นยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ขึ้นหัวใจแบบพองโตอ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งเล่นก็จะยิ่งมั่นใจแล้วพอไล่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 มาจนใกล้จนในที่สุดเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ตีเสมอได้ ตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอ
อืม
เริ่มรวนอย่างซีฮอคพอเริ่มรวนปุ๊บเนี่ยมันผูกไม่กลับในขณะที่ไททันเนี่ยมันไปยาวเลยเกมเนี้ยทำให้ผมนึกถึงเกมสมัยซูเปอร์โบว์ที่เพเทรียตเจอกับฟอลคอน ตอนนั้นเนี่ย ฟอลคอนนำห่างมาก แล้วพอเพเทรียตทำได้ทำได้ทำได้ไล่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 มาปุ๊บจนต่อเวลาแล้วก็โดนแซง
อืม อืม
สถานการณ์ก็จะคล้ายๆคู่นี้เหมือนกัน
ครับ อ๋อไอเกมที่มันนำเยอะๆที่มันมีภาพตอนที่เป็น
ใช่
preview ก่อนเกมที่ทอมเบรดี้ให้สัมภาษณ์แล้วเหมือนไอตัวนาฬิกาข้างหลังมันเป็นเลขสกอร์นั้นสามต่อยี่สิบกว่าหรืออะไรป่ะใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ ใช่
ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์ส่วนตัวผมว่าเป็นสัปดาห์ที่จิ้มไปดูในแต่ละคู่ที่ทรูวิชั่นส์ถ่ายทอดสดมาก็ก็ดูง่ายดูสนุกเร้าใจแต้มเยอะดีนะครับคู่ดึกก็ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่
อ่าฮะ ใช่
เอาละนะครับในช่วงท้ายของเบรกนี้เดี๋ยวเราไปดูคำถามที่ส่งกันเข้ามาครับเอ่อให้พี่จาน quarterback หน้าใหม่หน่อยครับพี่เป็นไงบ้างจริงๆก็บอกให้ทุกคนนะแต่ว่าพี่สุเมธพูดเลือกพูดแล้วกัน
เอาเป็นว่าที่ที่ดูแล้วผิดหวังหน่อยๆกันก็คือแซควิลสัน คืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาโดนโยนลงไปให้เป็นตัวจริง เร็วกว่าที่เขา ควรจะเป็นหรือเปล่า เพราะว่า
ครับ
การที่เล่นดีในระดับมหาวิทยาลัย มันไม่ใช่เป็นตัวการันตีนะว่าจะต้องมาเล่นในโปรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จแบบเดียวกับที่เล่นใน college เป็นคนละเรื่อง คือเราอาจจะเห็นแซควิลสันในสมัยที่เรียนเนี่ยเล่นดีมาก
ครับ
แต่เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
โอ้โห โดนไปสี่ intercept มันก็เลยมีส่วนสำคัญที่ทำให้
อืม
ทางทีมเจ็ตเนี่ยแพ้แบบหลุดลุ่ยเลย
มีหลายคนที่เก่งในมหาวิทยาลัยมาแต่พอขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าแบบนี้แหละเหมือนให้ซากุระเร่งโตอ่ะแล้วพอโตไม่ทันก็ดับเร็วเลย
แต่ ใน เอ็น เอฟ แอล เราจะเห็น quarterback ที่เป็นระดับแบบ top top เก่งๆเนี่ย
อืม
ปีแรกๆก็แย่ๆมาเยอะ ก็จะเป็น
ครับ
แดนมาริโนหรือจะเป็นเพตันแมนนิงทรอยเอ็กแมนปีแรกๆของอาชีพอุ้ยโดน
อืม เออ
intercept เป็นว่าเล่น
ครับ
แต่แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่จะทำให้เขามีประสบการณ์แล้วก็เหมือนกับ
อืม
เป็นตะไบอ่ะมาขัดให้มันกลมให้มันเนียนให้มันดีในอนาคตอ่ะ
ครับ โอ้โห คุณนี่เป็นคนศิลปะมากเลยนะครับมีตะบงตะไบเจียระไนอะไรด้วยอ่ะ <laughs> เขาบอกว่า
อ่าฮะ
week แรกเนี่ยโรเจอร์พาเจ๊งนะครับในแฟนตาซีส่วน week ที่สองเนี่ยกลับมาเป็นเทพเลยต่อให้นิดนึงนะครับเพราะว่าคุณพิชิตส่งต่อเข้ามาบอกว่าส่วนคนที่ทำให้ week สองเจ๊งในแฟนตาซีเนี่ยก็คือเจ้าแดกครับพี่ <laughs> พี่สุเมธยังไปฉลับเล่นอยู่ไหมเนี่ยในแฟนตาซีเนี่ย
<laughs> พี่ไม่ได้เล่นแฟนตาซี
อืม
แต่ก็ดูแต่ก็ดูผ่านๆไว้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เพราะมันก็จะมีเรื่องของ stat มีเรื่องต่างๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นไป
ครับ
เอ่ออยู่ในลีกหรือว่าไปไปจัดทีมอะไรเขา
อ๋อ
ไม่ได้เล่นแบบ
นะแล้วแล้วพี่ชอบแฟนตาซีไหมฮะ
แฟนตาซีนี่คือแฟนตาซีแฟนตาซีฟุตบอล
แบบแบบคอสเพย์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเหนือจินตนาการอะไรเงี้ย
ที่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 หน่อยก็ดีนะหน่อยก็ดีเป็นสี
เออเหรอสักหน่อยก็ดีใช่ไหม
เป็นสีสันดี
<laughs> นะครับผมอ้าวมีคนมาถามใช่ครับมีคนมาถามต่อว่าเอ่อจวอนเต้อดัมส์จะงอนไหมครับไม่ค่อยถูกเลือกเลยไม่ค่อยได้เป็นเป้าแรกๆในการรับเลย
ที่เราพูดกันไปแล้ว ก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ย อาจจะต้องโดนประกบสองแหละทีมที่จะเล่นกับ เอ่อกรีนเบย์ เขาก็ต้องเลือกประกบปีกที่ถือว่าเป็นปีกตัวท็อปแบบ แน่นอนต้องได้รับเกียรติประกบก็เลยทำให้โอกาสรับบอลจะน้อย
ครับ อืม อ่าแม็กโจนส์ครับสงสัยตอน Pro Day เนี่ยตั้งใจปาลูกไม่แม่นเปล่าครับ <laughs> ไม่อยากไม่อยากไปอยู่จากพวกกับเจ็ตตอนนี้เลยมาอยู่เพรเทียสเลยสบายแล้ว
คือถามว่าแม็กโจนส์ดีไหมนะ สองเกมที่ผ่านมาผมว่าเขาอยู่ในระดับพอใช้นะ แต่ถ้าดูจาก stat อาจจะเห็นว่ามันลงนิดหน่อยแต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปลองดูสัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้วกัน
อืม ครับ อืม
เพราะสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ย
ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเกมที่จะต้องวัดกับเป็นก็ก็ก็น่าสนใจแหละ
ครับ
เพราะว่าเซนต์เองเนี่ย ก็เป็นทีมที่ปีนี้หวือหวา แฟนเซนต์นี่คงจะช็อก
ครับ
กับฟอร์มการเล่น
อืม เอ่อเพิ่งเข้าวงการมาหาทีมเชียร์อยู่นะครับคุณโรนัลโดอ๋อ <laughs> นะฮะอืมถ้าเกิดว่าชอบแบบ mass mass หน่อยก็เชียร์ตอนนี้ก็ เค ซี ละมั้ง
เอาอย่างนี้
อืม
เอาอย่างนี้ สมมุติว่าคนที่ยังไม่เคยดูอเมริกันฟุตบอล แล้วก็ไม่ได้ว่าจะต้องตามเชียร์ทีมที่เป็นกระแส ผมแนะนำง่ายๆอย่างนึง คุณชอบหมวกกันน็อกทีม
อ่า
หรือว่าชอบยูนิฟอร์มทีมไหน
ปกติชอบสดครับพี่ไม่ใส่
ลองตาม ใครบอก
<laughs> เออแต่เออ
ใครบอก ก็อย่างตั้มปกติก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยพี่บูลลี่หัวล้านผมนะฮะ
<laughs> เปล่า <laughs>
<laughs> เออนะครับก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและนี่ก็คือในช่วงแรกนะครับเรา
ครับ
recap กันแล้วนะครับว่าในสัปดาห์ที่สองที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อเป็นการเหมาะสมกับการตัดต่อนะครับเดี๋ยวพี่เมธกับน้องตั้มลาใน
ครับ
อี พี นี้ไปก่อนนะฮะพี่เมธพร้อมแล้วนะครับนะครับเอาครับหมดเวลาแล้วนะครับใน อี พี นี้นะครับ recap กันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพี่เมธกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ